พอจิบกาแฟไปแล้ว ก็นี่ครับ น้ำตาลกรวดสัก เม็ดหนึ่ง ใช้น้ำตาลกรวดเรากินน้ำตาลก็ไม่เยอะ ถึงกินเยอะนี่ไม่เป็นไรเพราะกินมาเยอะแล้วจนฟันหมดปากแล้วหมดปากก่อนกำหนดก่อนวัย <laughs> ไม่เป็นหรอกเบาหวานอะไรอยู่ที่ตัวเรา เราไม่ได้กินเยอะไปออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอ พอดีพอดีมันไม่เป็นเบาหวานความดันอะไร จะลงลงวัยสววัยจะลงใกล้ลงลงสวกร ตาทักษิณขออนุญาตนะครับที่ คุณยาสนนี่สทลเสือกทุกเรื่องส่วนไอ้แก่นี่ก็สวกรกรลสูงวัยใกล้ลงลง <laughs> อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะสาธิตได้ดูนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ น้ำตาลกรวดเยอะ ก่อนอื่น นะครับ ต้องไปดาวน์โหลด นะครับติดตั้งโปรแกรม OBS หรือว่า Prism ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วทางด้าน scene เนี่ยเรามีแค่ scene เดียวแต่ว่ามีซอสหลายๆซอสแล้วแต่เราก็เหมือนฉาก scene ก็คือฉากหนึ่งฉากเนี้ย ที่ผมกำลังแสดง ส่วนซอสก็เหมือนตัวละคร มีพระเอกนางเอกผู้ร้ายตัวอิจฉา โต๊ะต้นไม้รถบ้านอะไรเนี่ยก็ซอสแล้วแต่เราจะใช้นี่ผมใช้บ้างอะไรบ้าง